เภสัชกรหญิงอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดเผยว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เข้าสู่ปีที่ สี่สิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และสานต่อปณิธานการก่อตั้งโรงพยาบาลที่ต้องการให้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นสถาบันการแพทย์ที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากลของคนไทยเพื่อให้การบริบาลและส่งมอบผลลัพธ์ทางการรักษาที่ดีที่สุดโดยไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อมุ่งหวังแต่ผลกำไรเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเอื้อประโยชน์ต่อสังคมด้วยสำหรับก้าวต่อไปนับจากนี้ซึ่งเป็น Healthcare Trend ที่สำคัญของโลก บำรุงราษฎร์มุ่งมั่นเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ Smart Healthcare ห้าจุดศูนย์ เพื่อการดูแลสุขภาพครอบคลุมทุกมิติให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้ป่วยอีกทั้งยังยกระดับการให้บริการเพื่อส่งมอบการดูแลรักษาสุขภาพระยะยาว Lifetime Value Health Partner ในทุกช่วงอายุรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีสินตันประยูรประธานปฏิบัติการด้านการแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวเสริมว่าแพทย์มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกระบวนการสรรหาแพทย์ใหม่ๆที่มีความชำนาญการและประสบการณ์สูงในแต่ละด้านในปีนี้บำรุงราษฎร์จะให้น้ำหนักด้านการแพทย์ในสองส่วนสำคัญคือ หนึ่ง Robotic Surgery Center การนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดระบบดาวินชีเข้ามาช่วยศัลยแพทย์ในการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยหลายระบบอวัยวะให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น สอง Genetic มุ่งเน้นการตรวจหาความผิดปกติทางพันธุกรรม Genomics ซึ่งจะช่วยระบุความเสี่ยงในการเกิดโรคบางชนิดทำให้สามารถป้องกันโรคเชิงรุกได้รวมถึงตรวจพันธุกรรมเพื่อป้องกันการแพ้ยาซึ่งจะช่วยให้แพทย์สามารถเลือกใช้ยาหรือวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายสองส่วนนี้จะมาเสริมการรักษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและเป็นเทรนด์การแพทย์ที่บำรุงราษฎร์ให้ความสำคัญนับจากนี้ต่อไป